สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากับ คลิป random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เขาจะกลับมา หาหรือว่าจะทักมาคุยอีกหรือเปล่านะคะทำไมเงียบหายไปนะคะ หัวข้อแบบนี้อาจจะเกี่ยวกับคนที่แบบเออมีปัญหากันเนาะมีปัญหากันมีปัญหาความรัก มีปัญหากับคนรัก หรืออาจจะเป็นคนคุยเพิ่งจีบกันแล้วก็มีปัญหากันในช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะขอดู ว่าเขาหรือคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีกรกฎมีนพิจิกนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ เป็นคนที่แบบเออ อารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ เป็นคนแบบเออค่อนข้างแบบ เห็นอกเห็นใจคนอื่นที่สงสารนะคะ แล้วก็มีราศีเมถุนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนมีเพื่อนเยอะนะ แล้วก็เป็นคน รักเด็กรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราศีมีนก็เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ขออีกหนึ่งราศี หรืออาจจะเป็นชาวมังกรนะคะ ราศีมังกรนะคะ ก็จะมีมังกรเมถุนกรกฎมีนพิจิกนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณเป็นคนมีความรักที่มั่นคง เป็นคนอ่อนโยนเป็นคนอ่อนไหว เป็นคนขี้สงสาร เป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นคนลึกซึ้งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักธรรมชาติ รักเด็ก รักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นทาสน้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนแบบเออชอบเด็กหรือทำงานเกี่ยวกับเด็กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ เป็นคนชอบทำงาน หรือเป็นคนชอบ เป็นคนขยันน่ะอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนชอบทำงาน เป็นคนมีไหวพริบนะ เป็นคนที่เป็นคนเก่งนะ แล้วก็เป็นคนมีวาทศิลป์ ชอบการเรียนรู้เข้าสังคมใหม่ๆ มีทักษะในการติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะ แล้วก็มีทักษะแบบวาทศิลป์อย่างนี้นะคะ คือแบบเป็นเลิศนะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันว่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้ สามเหรียญนะคะ สามดาบนะคะ ควีนถือไม้เท้านะคะ แล้วก็แจ็คถือเหรียญนะคุณอาจจะดิวอยู่กับคนที่อายุ ใกล้ๆกัน หรืออายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับการลงทุน การค้าขาย การเล่นหุ้นหมุนเงิน นะคะ แล้วก็ รวมไปถึงอาจจะแบบบางคนอาจจะทำงานธุรกิจเกี่ยวกับสีเทาๆหน่อยก็ได้นะคะ ทีนี้หน้าไพ่เกิดขึ้นเนี่ยหญิงมองว่าคุณกับเขาอาจจะยังเป็นคนเป็นคนคุยนะคะ เป็นคนคุยเป็นแบบจีบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะเออเพิ่งทำความรู้จักกันไม่นานนะคะ หรืออาจจะทำความรู้จักมาสักพักแล้วแหละ แล้วทำให้คุณกับเขาเนี่ยณตอนเนี้ยด้วยสามดาบที่มันขึ้นเนี่ยสามดาบจะเป็นไพ่เกี่ยวกับการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดใจอีโก้ทิฐิเกิดขึ้นนะคะ สถานการณ์อาจจะเป็นประมาณว่าอาจจะพูดอะไรไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเป็นคำพูดที่ทิ่มแทงหัวใจอีกฝ่ายหนึ่งทำให้มีความรู้สึกว่าโกรธ มีความรู้สึกว่า ชิงชังเกิดขึ้นนะคะ ยังเจ็บในใจยังไม่อยากคุยทำให้จะต้องถอยกันไปนะคะ หรือบางคนแย่หน่อยก็อาจจะเจอเกี่ยวกับพวกแบบเปิดรักสามเศร้าอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะแบบเออไปเจอว่าเขาอาจจะคุยหลายคนนะคะ หรืออาจจะแบบเออเราเป็นทางเลือกเราเป็นตัวเลือกหรือเปล่าหรือหรือแบบเขาอาจจะมาจริงๆพลังงานอย่างที่หญิงบอกเนาะว่ามันก็สลับกันได้ คือเขาอาจจะมาเจอว่าคุณ อาจจะคุยหลายคนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดีวิลอ่ะคงใช่แล้วแหละนะคะ คงแบบเออสถานการณ์หลายคนน่ะนะคะ คนที่คุยกับคุณน่าจะเป็นเด็กจริงๆน่าจะเด็กกว่าหลายปีได้นะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เขาอาจจะอยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ไพ่ Hermit ขึ้นนะคะ ถ้าถ้าอายุมากกว่าก็ต้องห่างกันหลายปีแก่กว่าหลายปีเลย แต่ว่ามองว่าเป็นเด็กนะคะ เป็นเด็ก แล้วก็ ด้วยไพ่ Hermit ไพ่พวกไพ่พระอย่างเงี้ยจะเป็นไพ่เกี่ยวกับกลุ่มไพ่สันโดษนะคะ สันโดษโดดเดี่ยวอะไรเงี้ย ก็มีความหมายว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงที่พักเบรกเนาะ ห่างกันไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้แท็กกันนะคะ แล้วก็ อาจจะเขาเป็นเด็กก็จริงนะ แต่ว่า เขาอาจจะมีบางอย่างที่ เออ เก่งนะคะ จะมีการศึกษาหรืออาจจะมีความเชี่ยวชาญ อาจจะเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความรู้รอบด้านนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ คุณก็ให้ความสนใจเขานะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคนนี้นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ เสน่ห์แรงนะคะ มีคนอยากได้เยอะนะคะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์ตรงไหนนะคะ เขาก็จัดการเสน่ห์ของเขาบริหารเสน่ห์ของเขาได้ดีนะคะ ทีนี้มาดูว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งเขาเนี่ย รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขารู้สึกยังไง เด็กถือดาบนะ ต้องบอกเลยว่า เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างรบกวนจิตใจเขาพอสมควรนะ แล้วเขาแอบสนใจเรื่องของคุณอยู่นะ คือถ้าคุณแบบไม่ได้คุยกันกับเขานะคะ ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อหรือว่าเขาห่างหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบ เขาก็แอบจะอาจจะแอบ สืบนะคะ แอบแอบสืบแอบส่อง เดี๋ยวนี้ก็มีโซเชียลมีเดียเนาะ เขาอาจจะแบบเข้าไปส่องคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอ๊กแอ๊กหลุมมาส่องอะไร คือเขายังให้ความสนใจเต็มที่นะ เป็นไพ่ที่คุณค่อนข้างรบกวนจิตใจเขานิดนึง คือเขาอยู่ไม่สุขตอนที่ไม่มีคุณอะนะคะ เจ็ดเหรียญนะ เขาแอบดูคุณแบบนิ่งๆเลยนะ ไม่ให้คุณรู้เลยนะ สิบดาบ คุณกับเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณคบกับเขาแล้วอ่ะ มันอาจจะมีการตกลงคุยกันว่าเออแบบ พอเถอะอะไรเงี้ย เลิกเถอะ ไม่ไหวก็เลิกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับจบนะ คนนี้น่าจะเป็นคนเก่านะ เป็นแฟนเก่า คนคุยเก่าที่เพิ่ง หยุดนิ่งความสัมพันธ์ไป บางคนอาจจะถึงขั้นบล็อกกันเลยนะจ๊ะ บล็อกกันไปเลย <laughs> แปดดาบนะคะ อาจจะมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารบล็อกเอ่อ ในแพลตฟอร์มต่างๆ หรือ อาจจะไม่ได้บล็อก แต่อาจจะไม่ได้คุย ไม่แสดงตัวตน ทำเป็นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ทั้งที่เขาก็ยังสนใจคุณอยู่นะ ยิ่งเด็กดาบ สิบดาบ แปดดาบขึ้นเนี่ย อยากจะบอกเลยว่าเขายังเจ็บนะคะ เขายังเจ็บ เขายังแบบ ยังไม่ได้เป็นหน้าไพ่ที่ move on ไปได้อะเนาะ เขาก็ยังแบบ ติดอยู่กับคุณเพียงแต่มันเป็นพลังงานที่ลบนิดนึงอะ คือคุณอาจจะทำร้ายจิตใจเขานะคะ หรือจริงๆ อย่างที่หญิงบอกว่าพลังงานอาจจะสลับกันได้นะ มันยังมีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังรู้สึก ยังรู้สึกติด อยู่ในใจ ยังอยู่ในความทรงจำ ยังอยู่ในหัว ยังไม่สามารถที่จะดึงออกไปได้ ยังคิดถึง ยังคิดวนแต่เรื่องเดิมๆ คิดวนแต่เรื่องเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเข้าคำถามกันว่า บล็อก ไม่คุย อิกนออะไรต่างๆ เนี่ย แล้วจะติดต่อมาหาคุณอีกหรือเปล่านะคะ ไปดูกันสิ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ติดต่อมาแน่นอนนะ สามถ้วยนะคะ Hierophant นะคะ ห้าดาบ คนนี้อีโก้สูงมากๆ เลยแพ้ใครไม่ค่อยเป็นด้วย เก้าเหรียญนะคะ นั่งติดต่อมาแล้วก็จะได้คุยกันอีกแน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพียงแต่ว่า อ่า อารมณ์แบบ จะช้าน่ะ จะช้า จะไม่เร็ว อาจจะแบบ สักพักหนึ่ง หรือว่าเขาอาจจะไม่เคยหายไปนานขนาดนี้ แล้วแบบ อุ๊ย รอบนี้ทำไมหายไปนานจังเลยนะคะ ก็เพราะว่าอีโก้ไง อีโก้สูง ยอมใครไม่ค่อยได้นะคะ แต่พอรู้สึกว่าแบบเอ้ยห่างกันแล้วมันมันห่างออกไปเรื่อยๆอ่ะ มันถอยหลังออกไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเริ่มแบบใจเย็น แล้วหันกลับมามองความจริงว่าเออจริงๆอ่ะ มันก็อาจจะยังพอคุยกันได้นะ อาจจะยังพอปรับความเข้าใจกันได้นะ ตอนนั้นมันโกรธมากเลย มีอารมณ์แบบโมโหมากๆ แต่พอมานั่งดูดีๆเอ้ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แย่คอขาดบาดตายขนาดนั้นแล้วเขาก็จะกลับมาคุยกับคุณนะคะ ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเขากลับมาคุยกับคุณแล้วนะคะ กลับมาหาคุณแล้วเนี่ย อนาคต ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะ The Sun นะคะ สิบถ้วยค่ะ อุ้ยอะไรจะดีขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สองเหรียญนะ ก็เป็นวนๆเวียนๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ อุ้ยเป็นไพ่สวยมากเลยนะทุกคนนะคะ Worth waiting for นะ คือแบบคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยนะคะ จะต้องบอกว่าอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย สดใสมากนะคะ คือถ้าได้กลับมาแบบที่หน้าไพ่เป็น คือตอนนี้มันอาจจะ toxic มาก toxic ทรมาน เบื่อหน่าย อึดอัดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า once ที่เขาพร้อม เขาพร้อมที่จะกลับมาคุย เขาพร้อมที่จะกลับมาหาคุณ พร้อมที่จะเปิดใจคุยกัน ตกลงกันว่า โอเคลองใหม่นะคะ ลองใหม่ ลองกลับมาจูนกันใหม่สิ ใจเธอยังคิดถึงฉันอยู่ไหม แล้วเธอเออยังอยากมีฉันอยู่ในชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ พอได้ตกลง พอได้พูดคุย พอได้ดีลกันแล้วเนี่ย อ่ะ ก็ทำให้ตกลงกันได้ เปิดใจใหม่ มีความรักสดใสยั่งยืนและก็มั่นคงด้วยนะคะ เพราะคุณกับเขายังไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่าเออมันจะจบกันจริงอะเนาะ อาจจะเป็นคนคุยก็ได้ เป็นคนรักที่มีปัญหากันก็ได้ เป็นคนที่เลิกกันแล้วก็ได้นะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ย มีแนวโน้มสูงนะคะ ที่จะกลับมารักกันแล้วก็ดีกว่าเดิมด้วยนะคะอ่ะทีนี้นะมาดูว่าไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรบ้าง เนี่ยจะเป็นคลิปแบบไม่ได้ยาวมากเนาะ คลิปอาจจะเป็นคลิปแบบ random random เนาะหญิงก็อยากให้พลังงาน ให้ไพ่เขาออกมาเองอะนะคะ ให้ไพ่เขาออกมาเองบ้าง เลือกเป็นกองๆบ้างนะคะ แล้วก็ random อาจจะเป็นแบบเออสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณจริงๆก็ได้นะ มาดูกันไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรให้ฟังอ้าฮันนีมูนนะคะ นี่ไง กลับมาจริงๆ หน้าไพ่น่าจะบอกว่าถ้ากลับมาเนี่ย ลองหาเวลาที่สองคนน่ะ ไปอยู่กันสองคนไป take time ไปฮันนีมูน ไปเที่ยว ไปพักผ่อน ไป relax นะคะ ใช้เวลาให้มันมีคุณภาพอะด้วยกันนิดนึงนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันให้ดูแลกันเลยอะ enjoy holiday เลยนะคะ แล้วก็แบบใช้เวลาด้วยกันนะคะ ไปดูกันว่าใบอีกต่อมาคืออะไร จะพากันไปทะเลเนาะ ไปทะเล ไปล่องเรือนะคะ เออ อะไรอย่างนี้ เนี่ยคำที่หญิงบอก Worth waiting for นะคะ ก็คือมันก็คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆนะคะ This could be the one นะคะ จริงๆมันก็ยังแบบ ถ้าเขาได้เลือกคุณแล้วอย่างนี้ดีกว่านะ ความหมายอันเนี้ยน่าจะออกมาประมาณว่า ความรู้สึกประมาณว่าแบบ ถ้าเขากลับมาก็แสดงว่าเขาเลือกคุณแล้ว แล้วคุณก็เลือกเขาแล้ว หนึ่งในใจกัน และกันนะคะ เจอกันแล้วใจตรงกันแล้ว แต่แบบบางทีนะ ความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาทดสอบอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวไปดูไพ่ออราเคิลอันนี้ซิว่าอยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ ว้าย รอค่ะ เขาให้คุณรอนะคะ เพราะว่าจะมาอยู่แล้วแหละนะ ต้องปรับความเข้าใจกันนะคะ บางอย่างเนี่ย บางคนนะ แบบอารมณ์เป็นหลัก แล้วเมื่อกี้หญิงมองว่ามันเป็นเรื่องของ emotion นะ emotional แล้วก็อาจจะแบบเออโกรธ โกรธแล้วก็ยังไม่ทันอธิบายอะไรเลยนะคะ อาจจะแบบเลิกกันไปก่อนนะคะ อาจจะแบบ ทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบเออจะอาจจะมีหลายคู่นิดนึงจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะคือใจอะมันยังอยู่ ใจยังอยู่ตรงนี้ยังคิดถึงยังแบบยังไม่ได้ move on ไปไหนนะคะ ก็เลยอาจจะต้องรอเพื่อปรับความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ random นี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสั่งซื้อนะคะลิปสติกมูเตลิปนะคะ ที่เป็นลิป matte นะคะ นี่ผ่านการปลุกเสกแล้วนะ แต่จากอุบลราชธานีนะคะ เป็น เป็นพระวัดป่าที่หญิงนับถือนะ ท่านก็เมตตานะคะทำพิธีปลุกเสกให้เพราะว่าก็เป็นสายนี้เนาะแล้วก็ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ส่งมาสอบถามสีกันได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวัง ทาแล้วหน้าไม่ drop ออกแบบสีมาเพื่อผิวคนไทยโดยเฉพาะนะคะ แล้วถามว่าดียังไงอะหมอ ก็ทาสวยด้วย เวลาที่เราพูดจาเจรจาก็จะมีคนแบบคอยตามนะคะ แบบทำให้เราเป็นคน แล้วข้อห้ามก็คือห้ามพูดหยาบ ก็จะเป็นการบังคับตัวเองไปในตัวนะคะ ให้ช่วงในด้านการเจรจานะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ หลักๆก็คือสีสวยมากๆนะคะ ใครซื้อไปแล้วไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ามีหัวข้ออะไรอยากจะฟังหรือว่าเออดูแล้วประทับใจหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ Comment มาบอกได้นะคะ แล้วก็ถ้าจะติชมยังไงก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายละ สวัสดีค่ะ